สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมอยู่ผม MR.CHAT.TV นะครับท่านผู้ชมครับเกมที่ผมอยู่ตอนนี้นะครับมันชื่อเกมว่าI wanna be the guy ซึ่งแปลไทยนะครับแปลว่าฉันอยากเป็นผู้ชายครับผมท่านผู้ชมครับโอ้โหชื่อเกมนี่แบบว่าชายชาตรีมากนะครับผมท่านผู้ชมครับคือการที่เราเป็นผู้ชายนะครับเราก็แบบว่าอยากมีสิ่งท้าทายในชีวิตนะครับผมท่านผู้ชมครับแม่ผมอยากเป็นผู้ชายเต็มตัวครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้กูไม่ใช่ผู้ชายหรอวะช่างแม่งเถอะมากดสตาร์ทเลยมาซึ่งผมมองว่าเกมนี้นะครับมัน easy easy นะครับผมท่านผู้ชมครับมันไม่มีอะไรยากนะฮะเราแค่ต้องรู้ step มันครับผมท่านผู้ชมครับนะ step นะเดี๋ยวนะมึงโผล่จากไหนฮัลโหลอ่ะลงมาแล้วก็เอ้ามึงไอ้เกมมึงเอาจริงดิอ่ะอย่างนี้แล้วก็กระโดดเอามึงกระโดด <laughs> อ๋อผมรู้แล้วครับผมท่านผู้ชมครับเราต้องอย่าไปเยอะนะฮะ อ๋อโอเคท่านผู้ชมครับผมคิดว่ามันจะแบบไม่ถอยหลังให้ผมนะ easy easy ฮะเอา เหี้ยวะเนี่ยเกมแม่งอะไรวะเนี่ยอุปสรรคมึงเยอะชิบหายมันเริ่มปวดหัวแล้วเดี๋ยวนะโอเคค่อยๆลงฮะท่านผู้ชมครับอันนี้คืออะไรวะลืมแล้ว ยังไงวะค่อยๆฮะเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาหูโอเคผมรู้แล้วมันจะมีธนูมานะกู get แล้ว มาเด้เฮ้ยยอดชุด <laughs> easy easy ว่ะ ฮัลโหลเกมโอ้โหขอยากกว่านี้ได้ปะฮัลโหลกูต้องค่อยๆเดินบอกว่า <laughs> กูต้อง มันจะมีอะไรดักหน้ากูวะเนี่ยยังไงวะ ยังไงดีวะ อ่ะอย่างนี้เอาโอเคตะกี้ผมมองว่าผมรีบไปนะท่านผู้ชมครับเรารีบไปใช่ไหมเฮ้ยเจ้า อะไรเหี้ยวะเนี่ย เราต้องค่อยๆใช่ปะอ๋อ get แล้ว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 ไปเอา ไอ้เชี่ยยังไงของมันวะ ต้องอย่างนี้ฮะ โอ้เนาะต้องค่อยๆอ่ะมันจะเร็วมากเปล่าวะ เร็วมากวะ ไปเลย มือเปิบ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  ค่อยๆท่านผู้ชมครับผมว่ามันต้องอย่างนี้ว่ะจริงๆนะ เนี่ย โหไอ้เหี้ย อันนี้คือ save ใช่ไหม save ใช่ป่ะโอเค save แล้วท่านผู้ชมครับกูหวังว่ามันจะ save ให้กูนะโอเคไปเลย let's go แหมเกมโง่ๆกากๆอย่างนี้นะครับผมรับรองนะครับว่าผมไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับผมท่านผู้ชมครับเกมอย่างนี้นะครับเอาอ๋อรู้แล้ว เห็นไหม easy easy นะอ่ะแล้วกูจะไปยังไงเนี่ยอ๋อมันค่อยๆไปฮะท่านผู้ชมครับไปเลยไปเลยค่อยๆไปใช่ไหมไปโอเคกูรอดตายแล้วเอ้ามึงอะไร <laughs> โอเคเหมือนว่าผมเริ่ม get แล้วท่านผู้ชมครับเหมือนว่าผมต้องไปแอบแถวๆนู้นนะฮะโอเค
Surprise, motherfucker.
Easy ไปดิไปดิไปดิโอเคค่อยๆฮะท่านผู้ชมครับแล้วผมมองว่าด่านต่อไปนะครับข้างล่างก็น่าจะเหมือนเดิมกันนะฮะโอเคเหมือนเดิมไหมเอา เหี้ยไว้เนี่ยโอ้โหเกมเดี๋ยวนี้มึงเหลี่ยมเหรอไอ้เกมแม่งเหลี่ยมใส่ผมว่ะท่านผู้ชมครับโอเคแอบตรงนี้แล้วข้างล่างคือกูต้องแอบยังไงวะเฮ้ยตรงนี้นี่แหละกูจะแอบยังไงวะ เอา ไอ้เหี้ยโอเคงั้นแปลว่าเราอย่าแอบนานครับท่านผู้ชมครับเราต้องรีบไปนะฮะโอเคไปเลย let's go let's go let's go ไอ้เหี้ยกูจะแอบยังไงอะฮัลโหลกูจะผ่านยังไงวะ เกมแม่งทำกูหัวอุ่นแหละอุ่นมากนะฮะอุ่นสุดๆโคตรพ่อโคตรแม่อุ่นไอ้เหี้ยมันกูเริ่มสับสนอย่างแม่งแล้วไอ้บ้าเอ้ย เหี้ย มึงให้กูเล่นยังไงของมึงเนี่ยไอ้สัตว์กดกระโดดเลยปะกดกระโดดไม่ได้เหรอไอ้เหี้ยกูไม่เข้าใจเกมเนี่ย เดี๋ยวนะมึงไม่กดกระโดดให้กูแล้วกูจะเล่นยังไงอะ <laughs> กูมองไม่เห็นทางเลยตอนนี้ กูมองไม่เห็นทางเลย อะไรอะโอ้โหถ้ากูหาข้อสรุปไม่เจอกูเลิกเล่นเลยนะ อะไรอะเดี๋ยวนะ ผมไปตรงไหนผมก็ตายครับท่านผู้ชมครับ ไม่เข้าใจแม่งว่ะเชี่ยแล้วกูต้องไปไงวะแล้วเกมนี้คือกดกระโดดไม่ได้นะฮะท่านผู้ชมครับถ้าอยู่ตรงนี้เราก็ตายใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเกมแม่งทำกูสับสนมาก ไอ้เหี้ยกูแอบตรงนี้กูก็แอบไม่ได้อะกูก็ ให้พ่อมึงไปตรงนู้นเถอะไอ้เหี้ยพ่อโอเคท่านผู้ชมครับผมก็ขอการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกด like แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับเกมนี้ถือว่าทำผมสับสนมากท่านผู้ชมครับคือแบบไอ้เหี้ยแค่ด่านแรกๆด่านแรกกูยังไม่ค่อยจะผ่านเลยอะไรกูไม่รู้ไอ้เหี้ยก็บ๊ายบายนะ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับนะก็บ๊ายบายท่านผู้ชม ไปค่ะ